ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับศิริพรธุรกิจยนต์นะสาขากรุงเทพนะครับวันนี้เราจะมารวมดูกันเป็นตัว REVO นะรวมเลยทุก gen เลยนะอ่ามาดูได้เลยครับผมอ่ะเริ่มคันแรกคันแรกนะครับนะคันนี้เป็น Z Edition นะครับผมปี ยี่สิบเอ็ด นะคันนี้ลงล้อเรียบร้อยแล้วนะครับขอบ สิบแปด นะคันนี้เริ่มผ่อนที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปครับครับคันนี้เป็น สี่ ประตูนะปี สองพันสิบหก นะนะครับรถเดิมๆเลยนะคันนี้นะอ่าเริ่มผ่อนที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูคันต่อไปครับสำหรับคันนี้เป็น Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ คันนี้รถเดิมๆนะครับรถสวยๆเลยคันนี้เริ่มผ่อนที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าเราก็มีตอนเดียวตอนเราก็มีนะตอนเดียวปี ยี่สิบเอ็ด นะนะครับคันนี้เริ่มผ่อนที่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับใครหาตอนเดียวนะครับผ่อนถูกมากนะคันนี้มามาต่อที่คันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้รถเดิมๆรถเพิ่งเข้านะครับเริ่มผ่อนที่ ห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับรถเดิมๆนะ นะครับสำหรับใครที่หา สี่ ประตูออโต้แล้วก็มีนะคันนี้เริ่มผ่อนที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ครับนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับตัว REVO นะเรามีทุก gen นะจะตัวเตี้ยตัวสูงนะครับมีทุกสีนะห้าเกียร์หกเกียร์มีหมดเลยนะสำหรับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับออกรถนะครับฟรีทุกอย่างนะครับฟรีดาวน์หมดเลยนะฟรีทุกอย่างจัดได้ทุกอาชีพนะครับเริ่มผ่อนที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับทักไปทักมาเลยนะครับจะเป็นตัวล้อแต่งหรือล้อธรรมดามีให้หมดนะ